การนำเสนอ นวัตกรรม เรื่องการประกอบอาหารการทำน้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเมืองพัทยา สาม วัดสว่างฟ้าพฤฒาราม โดยการใช้รูปแบบทักษะปฏิบัติจากแอปพลิเคชัน YouTube แนวคิดที่มาของนวัตกรรม ในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะและเข้าใจในกระบวนการ การปฏิบัติในด้านทักษะการประกอบอาหารได้ดีขึ้น ดังนั้นจึงได้นำแอปพลิเคชัน YouTube มาช่วยในการสอนการประกอบอาหารและการออกแบบผลิตภัณฑ์ในการจัดจำหน่าย รูปภาพผลงานนักเรียน ผลจากการนำนวัตกรรมไปใช้
จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ
จากการนำรูปแบบทักษะปฏิบัติจากแอปพลิเคชัน YouTube มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ทำให้นักเรียนพัฒนาทักษะ กระบวนการและเตรียมความพร้อมสำหรับตลาดงานธุรกิจในอนาคตได้ ผลการนำนักเรียนไปสู่ภายนอก โดยการไปเข้าร่วมการแข่งขันทักษะปฏิบัติการทำน้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม ได้รับอวอร์ดเหรียญทอง ระดับที่ ห้า ภาพประกอบการสอน